ฮัลโหลลูกสาวขา ฮัลโหลลูกสาวขา หนูทำอะไรข้างตู้เย็นคะ หนูทำอะไรข้างตู้เย็นคะ เดี๋ยวมามีถ่ายคลิปให้พี่ๆเขาดูนะสายตูดดุกดิกดุกดิกดุกดิกเนี่ยคนสวย หันมาหามีหน่อยเร็ว หนูทำอะไรคะบอกพี่ๆเขาหน่อยสิโอ้ยเวลาน้องออกมาข้างนอกน้องจะฟินนะคะจมูกจะชมพูค่ะเพราะว่านางฟินไม่รู้มาทำอะไรข้างตู้เย็นค่ะไม่รู้ดูสิอุ้ยมีเสียงขู่ด้วยนะก๊อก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 ไม่สนค่ะเด็กหญิงเหวี่ยงของมามี โอ้วันนี้ขอโชว์หลังอุ้ยเสียงดุมาแล้วค่ะวันนี้ไม่โชว์หน้าวันนี้โชว์บั้นท้ายค่ะนี่บั้นท้ายของหนูสวยไหมคะทุกคน ตูดสวยผิวสวยขนสวยค่ะ โอ้โหเสียงขู่ค่ะคำราม อย่างมีความสุข โซดาเฮง โซดาเฮง โซดา โซดา นี่น้องขู่แล้วค่ะโอเคแค่นี้แหละเรามาโชว์ตัวโชว์บั้นท้าย อุ้ยไม่ไหว ต้องขอปิดคลิปก่อนค่ะ บาย